สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านติดตาม Voice of America เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทย อยู่กับผมนพรัชเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ผู้เชี่ยวชาญไม่แน่ใจเหตุเครื่องบินชนนกทำให้เครื่องบินเจจูไถลชนกำแพงจริงหรือ ประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานเผยเหตุเครื่องบินตกเกิดจากถูกรัสเซียยิงโดยไม่ตั้งใจ อิสราเอลชี้ตัวประกันในกาซาถูกฮามาสทรมานอย่างหนักครับ และคิมจองอึนประกาศลั่นพร้อมดำเนินนโยบายต่อต้านสหรัฐขั้นสุดก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นรับตำแหน่ง และเสริมข่าววันนี้มาดูประเด็นแผนพลังงานของทรัมป์กับความท้าทายจากข้อบังคับและกำแพงภาษี และส่งท้ายวันนี้ครับสมาคมเทนนิสสหรัฐงัดเกมใหม่สู้พิกเกิลบอลกลืนสนามเทนนิสเป็นอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ เริ่มแรกในวันนี้ต้องติดตามรายงานข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆที่สหรัฐนะครับคุณทรงพจน์
ครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐจิมมี่คาร์เตอร์ถึงแก่อสัญกรรมในวัย 100 ปีนะครับตามรายงานของรอยเตอร์ ชิปคาร์เตอร์บุตรชายของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 39 ระบุในแถลงการณ์ว่าคุณพ่อของผมเป็นวีรบุรุษไม่เพียงสำหรับผมแต่สำหรับทุกคนที่เชื่อในสันติภาพ สิทธิมนุษยชน และความรักที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว และว่าพี่น้องของผมและผมขอแบ่งปันท่านให้กับทุกคนบนโลกผ่านความเชื่อที่มีร่วมกันเหล่านี้ โลกคือครอบครัวของเรา เพราะหนทางที่ท่านนำทุกคนมาอยู่ร่วมกัน และเราขอขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติแก่ความทรงจำของท่านด้วยการเดินหน้าทำให้ความเชื่อที่เรามีร่วมกันเหล่านี้คงอยู่ต่อไป นั่นก็เป็นแถลงการณ์ของชิปคาร์เตอร์บุตรชายของอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์นะครับ โดยอดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์เป็นอดีตผู้ว่าการรัฐจอร์เจียที่ก้าวขึ้นมาบริหารประเทศหลังชนะการเลือกตั้งในปีคศ 1976 หลังเอาชนะคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันในขณะนั้นก็คืออดีตประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ด อย่างฉิวเฉียดนะครับ และดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐระหว่างเดือนมกราคมปี 1977 ถึงเดือนมกราคมปี 1981 ผลงานเด่นของอดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์ที่หลายคนจำได้ ก็คือการเป็นตัวกลางเจรจาสนธิสัญญาสันติภาพแคมป์เดวิดระหว่างอียิปต์และอิสราเอลในปีคศ 1979 นะครับ แต่ก่อนจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งในปี 1980 ผลงานของคาร์เตอร์เริ่มไม่ค่อยถูกใจชาวอเมริกันในหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะปัญหาเงินเฟ้อและอัตราว่างงานพุ่งสูง ที่ล้วนมีผลให้อดีตประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตผู้นี้ต้องพ่ายแพ้ให้กับอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนในที่สุดนะครับ
ครับจากประเด็นร้อนในสหรัฐมาดูเรื่องที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับยังไม่มีความแน่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับสาเหตุของการที่เครื่องบินของสายการบินเจจูแอร์ไลน์ไถลออกนอกรันเวย์และชนกำแพงคอนกรีตที่สนามบินนานาชาติมูวันของเกาหลีใต้เมื่อวันเสาร์ที่ส่งผลให้ผู้โดยสารและลูกเรือ 179 คนเสียชีวิตในอุบัติเหตุด้านการบินที่ร้ายแรงที่สุดของประเทศในรอบ 27 ปีตามรายงานของรอยเตอร์ครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการที่เครื่องบินโบอิ้ง 737-800 ลงจอดโดยล้อไม่กางออกและช่วงเวลาที่ตัวเครื่องลงแตะรันเวย์โดยใช้ท้องเครื่องไถลไปกับรันเวย์และรายงานเกี่ยวกับการที่น่าจะมีนกบินเข้าชนตัวเครื่องครับ คลิปวิดีโอที่สื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้เผยแพร่ออกมาทำให้ทุกคนเห็นถึงภาพของเที่ยวบิน JJ2216 ของสายการบินเจจูแอร์ซึ่งเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมายังเมืองทางใต้ของเกาหลีใต้แห่งนี้ตั้งแต่เริ่มลดระดับลงที่รันเวย์จนถึงเวลาที่เข้าชนกับรั้วสนามบินจนเกิดระเบิดขึ้นครับ ลีจุงฮยุนหัวหน้าสำนักงานดับเพลิงเมืองมูอันระบุในการแถลงข่าวว่าเฉพาะส่วนหางของตัวเครื่องเท่านั้นที่ยังพออยู่ในสภาพเป็นชิ้นเป็นอันขณะที่ส่วนที่เหลือนั้นเหลือแต่ซากจนเกือบจะจำสภาพไม่ได้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยชีวิตลูกเรือที่เป็นชายหนึ่งและหญิงหนึ่งออกมาจากส่วนหางของเครื่องที่ถูกไฟท่วมอยู่และได้ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะแผลไหม้ระดับกลางถึงระดับรุนแรงอ้างอิงจากข้อมูลจากศูนย์การแพทย์ท้องถิ่นนะครับ ลีเปิดเผยด้วยว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนได้เริ่มทำการตรวจสอบปัจจัยต้องสงสัยว่าเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมนี้อันมีทั้งกรณีที่ว่ามีนกชนเครื่องบินและสภาพอากาศก่อนเกิดเหตุด้วย อย่างไรก็ดีครับผู้เชี่ยวชาญไม่ปักใจเชื่อในสมมติฐานและคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับการที่มีนกชนเครื่องนะครับ เจฟฟรีย์โทมัสบรรณาธิการสื่อ Airline News กล่าวว่ากรณีนกชนเครื่องบินนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติขณะที่ปัญหาของส่วนล่างของลำเครื่องบินก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติพร้อมระบุว่าเหตุการณ์นกบินชนนั้นเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าที่หลายคนรู้แต่ปกตินั่นจะไม่ทำให้เครื่องบินตกครับ ขณะเดียวกันโทมัสตั้งคำถามด้วยว่าทำไมเจ้าหน้าที่กู้ภัยภาคพื้นดินจึงไม่ทำการยิงโฟมปูพื้นรันเวย์รอรับการลงจอดทำไมถึงไม่มีการตั้งขบวนรอเข้าช่วยเหลือทันทีที่เครื่องบินลำดังกล่าวแตะรันเวย์และทำไมตัวเครื่องถึงไถลจอดไกลจากรันเวย์มากรวมทั้งทำไมถึงมีกำแพงอิฐอยู่ที่ปลายรันเวย์ครับ
ส่วนเจฟฟรีย์เดลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยการบินจากออสเตรเลียให้ความเห็นว่าตนไม่เคยได้ยินกรณีที่การที่มีนกบินชนเครื่องบินแล้วทำให้อุปกรณ์นำเครื่องลงจอดนั้นไม่ทำงานมาก่อนเลยนะครับ เทรเวอร์ เจนเซนที่ปรึกษาด้านการบินจากออสเตรเลียกล่าวด้วยว่าหน่วยงานดับเพลิงและกู้ภัยฉุกเฉินควรจะเตรียมพร้อมทำหน้าที่ในกรณีที่เครื่องบินลงจอดโดยล้อไม่กางดังนั้นนี่ดูเหมือนว่าไม่ได้มีการเตรียมการใดๆเลย ทั้งเดลและเจนเซนตั้งคำถามด้วยว่าทำไมเครื่องบินลำนี้จึงไม่ลดความเร็วหลังตัวเครื่องลงแตะรันเวย์แล้วนะครับ รายงานข่าวบอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้อุปกรณ์บันทึกข้อมูลการบินได้เมื่อเวลา 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นนะครับหรือประมาณ 2 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุและได้เก็บกู้อุปกรณ์บันทึกเสียงในห้องนักบินได้เมื่อเวลาประมาณ 14:24 น.นะครับอ้างอิงประกาศจากกระทรวงคมนาคมเกาหลีใต้ ญาติพี่น้องของเหยื่อในเหตุการณ์นี้รวมตัวกันที่สนามบินหลังเกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่กล่าวว่าผู้เสียชีวิตจำนวนมากเป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ที่เพิ่งเดินทางกลับจากการท่องเที่ยว ในส่วนของตัวเครื่องบินนั้นรายงานชี้ว่าเครื่องบิน Boeing 737-800 เป็นเครื่องที่สายการบินส่วนใหญ่นิยมใช้งานมากที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกนะครับและมีประวัติด้านความปลอดภัยดีมากโดยรุ่นนี้ถูกพัฒนาออกมาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดรุ่น MAX ที่ประสบเหตุการณ์ต่างๆมากมายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับจนทำให้ Boeing นั้นต้องประสบวิกฤตหนัก ทั้งนี้ Boeing ระบุในแถลงการที่ส่งทางอีเมลให้ผู้สื่อข่าวว่าเราได้ติดต่อกับ Jeju Air เกี่ยวกับกรณีเที่ยวบิน 2216 แล้วและพร้อมให้การสนับสนุนความช่วยเหลือทุกอย่างเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนะครับ
ครับนั่นก็เป็นล่าสุดของกรณีโศกนาฏกรรมสายการบินของเกาหลีใต้ครับไปต่อกันที่กรณีของสายการบินอาเซอร์ไบจานบ้างครับประธานาธิบดีอิลฮัมอาลีเยฟกล่าวในวันอาทิตย์ว่า กรณีเครื่องบินของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ตกเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นเกิดขึ้นจากการที่รัสเซียยิงเข้าใส่โดยไม่ตั้งใจพร้อมวิพากษ์วิจารณ์กรุงมอสโกว่าพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้เงียบหายมาหลายวันแล้วครับ ประธานาธิบดีอาลีเยฟระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อาเซอร์ไบจานีของรัฐบาลว่าเราสามารถบอกได้อย่างชัดเจนอย่างที่สุดว่าเครื่องบินของสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ถูกรัสเซียยิงตก เราไม่ได้กำลังบอกว่านั่นเป็นความตั้งใจแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ ผู้นำอาเซอร์ไบจานกล่าวด้วยว่าเที่ยวบิน J28243 พร้อมผู้โดยสาร67 ชีวิตและลูกเรืออีก 5 คนถูกยิงจากพื้นดินขณะอยู่เหนือน่านฟ้ารัสเซียและบอกว่าตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถควบคุมได้เพราะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับ อาลีเยฟยังกล่าวหารัสเซียว่าพยายามทำให้เรื่องเงียบลงเป็นเวลาหลายวันแล้วและว่าตนรู้สึกหัวเสียและประหลาดใจ
Bəlli olacaq. Bütün
ไปกับเรื่องราวในแบบที่เจ้าหน้าที่รัสเซียเล่าออกมาด้วยโดยระบุว่าน่าเสียดายมากในช่วงที่
versiyalarda kifayət qədər
3 วันแรกหลังเกิดเหตุ
Varsa ona
เราไม่ได้ยินอะไรจากรัสเซียเลยนอกจากเรื่องเพอร์เจอร์ เหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 38 คนครับ ขณะเดียวกันเครมลินกล่าวว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศทำการยิงใกล้ๆกับเมืองกรอสนีซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐเชชเนียซึ่งเป็นจุดที่เครื่องบินของอาเซอร์ไบจันแอร์ไลน์พยายามลงจอดเพื่อหลบวิถีการโจมตีของโดรนจากยูเครนครับ ประธานาธิบดีอาลีเยฟกล่าวว่าอาเซอร์ไบจานได้ส่งข้อความเรียกร้อง 3 ข้อไปยังรัสเซียเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แล้วโดยข้อเรียกร้องแรกนั้นคือการที่รัสเซียต้องออกมาขอโทษอาเซอร์ไบจานส่วนข้อ 2 ก็คือการที่ต้องออกมายอมรับผิด และข้อ 3 คือการลงโทษผู้กระทำผิดและดำเนินคดีอาญาพร้อมจ่ายค่าเสียหายชดเชยให้กับอาเซอร์ไบจานผู้โดยสารและลูกเรือที่ได้รับบาดเจ็บครับ ทั้งนี้อาลีเยฟระบุว่ารัสเซียได้ทำตามข้อเรียกร้องข้อแรกอย่างสมบูรณ์แล้วเมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ขอโทษต่อตนเมื่อวันเสาร์แต่ยังไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบใดๆ ดิมิทรี เพสคอฟโฆษกเครมลินบอกกับสื่อรัสเซียในวันอาทิตย์ด้วยว่าปูตินได้พูดคุยกับอาลีเยฟทางโทรศัพท์อีกครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับบทสนทนาที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเครมลินเปิดเผยว่าได้เริ่มเปิดการสืบสวนร่วมระหว่างรัสเซียอาเซอร์ไบจานและคาซัคสถานที่บริเวณจุดเกิดเหตุเครื่องบินตกใกล้ๆกับเมืองอักตาวในคาซัคสถานแล้วด้วย ก่อนเกิดเหตุนะครับเครื่องบินลำดังกล่าวกำลังบินจากกรุงบากูเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานไปยังเมืองกรอสนีก่อนจะบินวกกลับไปทางคาซัคสถานซึ่งอยู่ห่างจากจุดหมายเดิมไปหลายร้อยกิโลเมตรที่อีกฝั่งของทะเลแคสเปียนก่อนจะตกลงขณะพยายามลงจอดครับ ผู้โดยสารและลูกเรือที่รอดชีวิตมาได้บอกกับสื่ออาเซอร์ไบจานว่าได้ยินเสียงดังเกิดขึ้นที่ลำตัวเครื่องขณะที่เครื่องบินกำลังบินวนเหนือเมืองกรอสนีครับคุณทรงพจน์
ครับ ข้ามไปทางตะวันออกกลางบ้างนะครับ รายงานชิ้นใหม่ที่จัดทำโดยกระทรวงสาธารณสุขอิสราเอลยืนยันว่า ตัวประกันที่ถูกจับไปคุมตัวไว้ในฉนวนกาซานั้นถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆนะครับ และก็ไม่ได้รับการดูแลด้านการแพทย์ใดๆเลยด้วย รายงานดังกล่าวอ้างอิงบทสัมภาษณ์จากแพทย์และทีมที่ดูแลตัวประกันชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติกว่า 100 คนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นได้รับการปล่อยตัวเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2023 ในช่วงที่มีการหยุดยิงชั่วคราวระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส โดยมีตัวประกัน 8 คนที่เป็นผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาโดยกองทัพอิสราเอล ตัวประกันกลุ่มดังกล่าว มีเด็กและวัยรุ่นอยู่มากกว่า 30 คนนะครับ มีบางคนถูกพบขณะที่ถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ มีร่องรอยการถูกทุบตี และถูกตีตราด้วยวัตถุร้อน อ้างอิงข้อมูลจากรายงานที่จ่าหน้าไปยังผู้รายงานพิเศษขององค์การสหประชาชาติด้านการทรมาน และถูกตีพิมพ์ออกมาในช่วงดึกวันเสาร์นะครับ นอกจากนั้นตัวประกันผู้หญิงรายงานว่าถูกพวกที่จับตัวไว้ล่วงละเมิดทางเพศ และถูกจี้ด้วยปืน ขณะที่ตัวประกันผู้ชายนั้นถูกทุบตี จับอดข้าว ถูกตีตรา มัดมือเท้ารวมทั้งจับขังแยก และก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ห้องน้ำด้วยนะครับ ตามข้อมูลในรายงานชิ้นนี้ ตัวประกันบางคนยังถูกปฏิเสธการรักษาพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บ รายงานนี้ไม่ได้มีการระบุชื่อหรืออายุของตัวประกันนะครับเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัว แต่รายละเอียดบางส่วนตรงกับข้อมูลของตัวประกันและเจ้าหน้าที่ที่ให้การรักษานะครับและให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์และสื่ออื่นๆรวมทั้งในรายงานอีกฉบับหนึ่งของ UN ด้วย กลุ่มฮามาสปฏิเสธคำกล่าวหาว่ามีการใช้ความรุนแรงต่อตัวประกันมากกว่า 250 คนที่ถูกจับไปจากอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 นะครับ โดยกลุ่มติดอาวุธนี้โจมตีเข้าใส่ โดยในเวลานี้ยังมีตัวประกันอีกราว 100 คนที่คาดว่าอยู่ในกาซาและทางการอิสราเอลเชื่อว่าประมาณครึ่งหนึ่งนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีความพยายามผลักดันให้เกิดการหยุดยิงในกาซาอีกครั้ง พร้อมกับการบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวประกันรอบใหม่ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับ สงครามครั้งนี้ซึ่งเริ่มต้นจากการที่ฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อกว่า 1 ปีก่อนทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คน ซึ่งทางการอิสราเอลบอกนะครับว่าส่วนใหญ่เป็นพลเรือน ก่อนที่อิสราเอลจะโจมตีโต้เข้าไปในฉนวนกาซาทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า 45,000 คนแล้วนะครับ อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของกาซาครับคุณนพรัตน์
ครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ voathai.com และ follow เราได้ที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai รวมทั้ง Subscribe YouTube VOA Thai นะครับ
Voice of America, VOA, Washington.
มาติดตามอีกประเด็นข่าวหนึ่งซึ่งต่อเนื่องจากเรื่องของการเมืองสหรัฐนะครับ เพราะว่าผู้นำเกาหลีเหนือประกาศความพร้อมที่จะดำเนินนโยบายต่อต้านสหรัฐอย่างแข็งกร้าวที่สุดในช่วงเวลาที่อีกเหลืออีกไม่ถึง1เดือนก่อนที่ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการตามรายงานของสื่อ KCNA ของเกาหลีเหนือครับ โดยสื่อดังกล่าวรายงานในวันอาทิตย์ครับว่าคิมจองอึนพูดระหว่างร่วมการประชุมใหญ่ของพรรคแรงงานเกาหลีที่ปิดฉากลงไปเมื่อวันศุกร์ว่าสหรัฐนั้นเป็นรัฐสังคมนิยมที่สุดที่มองแนวทางต่อต้านคอมมิวนิสต์เป็นนโยบายแห่งรัฐที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ พร้อมชี้ว่าความเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนั้นกำลังขยายตัวเข้าสู่การเป็นกลุ่มก้อนทางทหารด้านนิวเคลียร์เพื่อการรุกรานแล้ว คิมยังกล่าวด้วยว่าความเป็นจริงนี้แสดงให้เห็นว่าทิศทางที่เราควรจะมุ่งหน้าต่อไปคือทางใดและเราควรทำอะไรและอย่างไรด้วย สื่อ KCNA รายงานว่าคำกล่าวของคิมนั้นแสดงให้เห็นชัดเจนเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ด้านการต่อต้านสหรัฐที่แข็งกร้าวที่สุดที่จะมีการเปิดตัวดำเนินการอย่างหนักหน่วงโดยเกาหลีเหนือ เพื่อเป้าหมายด้านความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติในระยะยาวครับ ทั้งนี้ KCNA ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ที่ว่า แต่กล่าวว่าคิมได้สั่งงานการทำภารกิจเพื่อยกระดับความสามารถทางการทหารด้วยการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีด้านกลาโหมและเน้นย้ำความจำเป็นในการปรับปรุงความแข็งแกร่งด้านจิตใจของทหารเกาหลีเหนือด้วย ในขณะที่การพบกันระหว่างคิมและว่าที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อหลายปีก่อนไม่ได้นำมาซึ่งการเลิกใช้วาทศิลป์ร้อนแรงใส่กันหรือแม้แต่คำขู่การทำลายล้างกันเลยเหตุการณ์ดังกล่าวกลายมาเป็นจุดเริ่มของการสร้างความสัมพันธ์ในเชิงส่วนบุคคลโดยทรัมป์เคยออกปากกล่าวไว้ว่าตนและคิมนั้นตกหลุมรักกันก่อนที่แผนการหารือของสองผู้นำจะพังครืนลงในปี 2019 ในช่วงที่ยังพิพาทกันในเรื่องมาตรการลงโทษเกาหลีเหนือที่สหรัฐเป็นผู้นำอยู่นะครับ จากนั้นเกาหลีเหนือได้เร่งดำเนินกิจกรรมทดสอบอาวุธต่างๆของตนเพื่อสร้างคลังแสงขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่พุ่งเป้ามายังสหรัฐและพันธมิตรทั้งหลายขณะที่สหรัฐและเกาหลีใต้ตอบโต้ด้วยการขยายแผนงานซ้อมรบในระดับทวิภาคีและระดับไตรภาคีที่มีญี่ปุ่นเข้าร่วมด้วยโดยทั้งหมดทำให้เกิดเสียงก่นว่ามาจากเกาหลีเหนือที่มองว่ากิจกรรมเหล่านั้นเป็นการซ้อมรุกรานตนครับ ความพยายามปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือยิ่งยุ่งยากมากขึ้นเมื่อกรุงเปียงยางหันไปเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารกับรัสเซียนะครับการประเมินโดยเกาหลีใต้ยูเครนและสหรัฐระบุว่าเกาหลีเหนือส่งทหารกว่า 10,000 นายและอาวุธต่างๆไปสนับสนุนมอสโกในการทำสงครามกับยูเครนโดยเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความกังวลว่ารัสเซียอาจตอบแทนเกาหลีเหนือด้วยเทคโนโลยีอาวุธทันสมัยที่อาจช่วยกรุงเปียงยางสร้างขีปนาวุธนิวเคลียร์ทรงพลังขึ้นมาได้ครับ มาดูเรื่องของทิศทางนโยบายของสหรัฐที่จะดำเนินในประเทศนะครับ เพราะว่าการกระจายแหล่งพลังงานที่หลากหลายคือแนวทางสำคัญในการลดต้นทุนค่าครองชีพของชาวอเมริกันตามวิสัยทัศน์ของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าแผนการดังกล่าวอาจเผชิญความท้าทายจากนโยบายกำแพงภาษีและกฎเกณฑ์ด้านพลังงานที่ซับซ้อนยุ่งยากได้นะครับ วันนี้คุณทรงพจน์สุภาผลมีรายละเอียดจากรายงานของแคทรีนกิฟสันผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
ครับในช่วงการหาเสียงเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับอดีต ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในเวลานั้นก็กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าความพยายามในการทำให้ต้นทุนค่าครองชีพของคนอเมริกันลดลงจนอยู่ภายใต้การควบคุมนั้นคือการผลักดันอย่างเต็มที่ให้ยุตินโยบายของรัฐบาลไบเดนแฮร์ริสที่ต่อต้านภาคพลังงานของคนอเมริกันและเราจะขุดขุดขุดน้ำมันครับ
Our effort to bring the cost of living under control will be the all-out push to end the Biden-Harris war on a thing called American energy. American energy.
ครับคำประกาศดังกล่าวของทรัมป์กำลังจะกลายเป็นภารกิจอันดับต้นๆเมื่อเขาปฏิญาณตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับ ทรัมป์มีเป้าหมายเพิ่มการผลิตน้ำมันของสหรัฐด้วยการย่นเวลาการออกใบอนุญาตสำหรับการขุดเจาะน้ำมันและเพิ่มการสำรวจแหล่งพลังงานนอกชายฝั่งของสหรัฐ แต่นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่านโยบายที่ว่านี้อาจไม่ได้รับการสนับสนุนมากนักจากบรรดาบริษัทน้ำมันเองนะครับ
We don't really have means to force countries, to force companies to drill for more oil. And often, investors will have their own concerns about,
ครับ เจมส์ โคแมน ศาสตราจารย์ด้าน นิติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ
well, if there's too much oil production, prices might
กฎหมายพลังงาน
drop.
จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐมินนิโซตากล่าวว่าเราไม่มีแนวทางที่จะกดดันประเทศต่างๆหรือกดดันบริษัทพลังงานให้ขุดเจาะน้ำมันเพิ่มและหลายครั้งที่นักลงทุนมีความกังวลถึงกรณีที่ว่าหากมีการผลิตน้ำมันมากเกินไปราคาอาจตกลงได้นะครับ สำหรับในส่วนที่เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติทรัมป์เสนอด้วยว่าจะเพิ่มการส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG นะครับ รัฐมนตรีพลังงานของกาตาร์ซาอัดชริดาอัลคาบายกล่าวเมื่อต้นเดือนนี้บอกว่าไม่กังวลหากทรัมป์จะยกเลิกการจำกัดการส่งออกก๊าซธรรมชาติจากสหรัฐนะครับ
Additional LNG and additional competition is welcome. At the end, even if you open up
ครับรัฐมนตรีพลังงานของกาตาร์ กล่าวว่า
LNG and say we're going to export another
ก๊าซ ธรรมชาติเหลวและการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับได้หากว่าสหรัฐ
I needs consistent
จะเปิดเสรี LNG และบอกว่าจะส่งออกเพิ่มอีก300ล้านตันหรือ
Now is about,
500ล้าน ตันก็ตาม
and there is going to be a limit
โครงการเหล่านี้ต่างถูกผลักดันด้วยบริษัทเอกชน
term from something
ซึ่งพิจารณาองค์ ประกอบและความ
viable to say no, there is a risk that is taken to actually see.
อยู่รอดทางการค้าเป็น หลักนะครับ ก่อนหน้านี้ทรัมป์เสนอชื่อคริส ไรท์ CEO บริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งให้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ซึ่งเมื่อต้นเดือนนี้ไรท์เคยปะทะคารมกับสสพรรคเดโมแครตชอนแคสเทนในประเด็นที่เกี่ยวกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกมาแล้ว โดยไรท์นั้นเคยกล่าวว่าเขาไม่เชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ไม่เชื่อเรื่องการปรับเปลี่ยนไปสู่พลังงานทางเลือก และเขาเชื่อว่ามนุษย์ต้องอาศัยคาร์บอนไดออกไซด์ในการดำรงชีวิต ขณะเดียวกันศาสตราจารย์เจมส์โคแมน แห่ง University of Minnesota ก็เชื่อนะครับว่าแผนพลังงานของทรัมป์นั้นยังมีหลายส่วนที่ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ หากปราศจากความร่วมมือของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกปิโตรเลียม หรือ OPEC และบรรดาประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายอื่นๆครับ
We export a lot of energy products to both Canada and Mexico. And so if there were
ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายพลังงานผู้นี้บอกว่าสหรัฐส่งออก
tariffs on those countries,
พลังงานปริมาณ
that could have a negative impact.
มหาศาลไปยังแคนาดาและเม็กซิโก ซึ่งหากสองประเทศนี้ใช้กำแพงภาษีตอบโต้การขึ้นภาษีของสหรัฐก็อาจส่งผลลบต่อผู้ผลิตพลังงานในอเมริกาได้ ดังนั้นบรรดาผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานส่วนใหญ่จึงหวังว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการยิงขู่เสียงดังเท่านั้น นอกจากนี้ทรัมป์ยังมีนโยบายยกเลิกมาตรการลดภาษีให้แก่ผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในอเมริกา ซึ่งแตกต่างจากนโยบายที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนำมาใช้ เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาแหล่งพลังงานทางเลือก และต่อสู้กับภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณทรงพจน์ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจรออยู่ครับ มาติดตามรายงานชื่อภาพยนตร์ทำเงิน 5 อันดับต้นๆของสหรัฐในสุดสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับโดยผลงานที่เจาะกลุ่มผู้ชมที่มาดูกันยกครอบครัวยังคงจูงมือกันตรึงกำลังหนาแน่นอยู่ใน2อันดับแรกของรายชื่อภาพยนตร์ทำเงินในสุดสัปดาห์นี้ครับ ตัวละครสีฟ้าสดใสขวัญใจนักเล่นเกมที่ลงจอต่อเป็นภาคที่ 3 ใน Sonic the Hedgehog 3 จากค่าย Paramount ก็เก็บเงินเข้ากระเป๋าสุดสัปดาห์ที่ 2 ไปอีก 37 ล้าน1แสนเหรียญจากการฉายในสหรัฐและแคนาดาครับทำให้ยังครองตำแหน่งแชมป์หนังทำเงินต่อไปได้ในสัปดาห์นี้ อันดับที่ 2 ตกเป็นของค่าย Walt Disney กับ Mufasa The Lion King ครับภาพยนตร์เล่าเรื่องราวก่อนจะมาถึงยุคของ The Lion King ทำเงินไปได้อีก เช่นกันนะครับอีกกว่า 30 ล้านดอลลาร์ส่วนที่อันดับ 3 ครับ Nosferatu ผลงานเข้าฉายใหม่แนวสยองขวัญแวมไพร์เปิดตัวได้อย่างน่าชื่นชมเนื่องจากภาพยนตร์ทำใหม่จากงานหนังเงียบชื่อเดียวกันที่ออกฉายในปี 1922 สามารถแซงหน้าผลงานใหม่ๆส่งท้ายปีหลายเรื่องที่มาพร้อมกับนักแสดงชื่อนำอื่นๆมาอยู่ในอันดับนี้ได้ด้วยรายได้เปิดตัวที่ 21 ล้าน2แสนดอลลาร์ในสุดสัปดาห์แรกหลังเสี่ยงเปิดฉายในช่วงสุดสัปดาห์ติดกับวันคริสต์มาสที่ผู้ชมมักเลือกดูภาพยนตร์แนวทุ่มทุนสร้างสูงหรือแบบที่ดูได้ดีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันดับที่ 4 เป็นของ Wicked ครับจากค่ายดิสนีย์ขยับตกลงมา 1 อันดับจากสัปดาห์ก่อนแต่ก็เก็บเงินไปได้อีกเกือบ 20 ล้านดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าสัปดาห์ที่แล้วพอควรครับอันดับที่ 5 นะครับคือ Moana 2 Animation ภาคต่อของเจ้าหญิงแห่งดิสนีย์ที่ออกไปผจญภัยในมหาสมุทรรอบใหม่พร้อมกับเก็บเงินจากผู้ชมไปได้อีก 18 ล้าน2แสนดอลลาร์ครับ และมาส่งท้ายวันนี้นะครับความนิยมในการมาเล่นกีฬาอย่างพิกเกิลบอลในสหรัฐได้กลายมาเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้รักกีฬาที่มีลักษณะคล้ายกันแต่เป็นที่รู้จักมานานมากกว่ากังวลว่าจะสูญเสียรางวัลให้กับเกมใหม่นี้ครับคุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายละเอียดจาก AP มานำเสนอส่งท้ายครับ
กีฬาที่กำลังได้รับความนิยมและมีอัตราการเติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐคือพิกเคิลบอลนะครับ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีผู้เล่นกีฬาชนิดนี้เพิ่มขึ้นถึง 223%แซงหน้ากีฬาทุกประเภท กระแสความนิยมที่พุ่งทะยานได้สร้างความกังวลให้กับกลุ่มผู้ที่รักเทนนิส เพราะเกรงว่าพิกเคิลบอลจะมาคุกคามกีฬาหวดลูกสักหลาด พิกเคิลบอลเป็นเกมที่เล่นง่ายผสมกันระหว่างเทนนิสและปิงปอง ผู้เล่นจะใช้ไม้ตีลูกวิฟเฟิลบอลหรือว่าลูกพลาสติกที่มีน้ำหนักเบา โดยเริ่มมาจากกลุ่มคนวัยเกษียณอายุ หาวิธีออกกำลังกายในช่วงการระบาดของโควิด -19 ก่อนที่คนหนุ่มสาวจะหันมาเล่นเพิ่มมากขึ้น เพียงไม่กี่ปีจากกีฬาที่ไม่มีใครรู้จัก ปัจจุบันนี้คาดว่ามีผู้เล่นในสหรัฐจำนวนราว 13.6 ล้านคน ขณะที่จำนวนของผู้เล่นกีฬาเทนนิสอยู่ที่ประมาณ 23.8 ล้านคน อันนำไปสู่ความวิตกที่ว่าในอนาคตสนามเทนนิสหลายพันแห่งอาจถูกแทนที่ด้วยสนามพิกเคิลบอล ดร.ไบรอัน ไฮไลน์ประธานสมาคมเทนนิสแห่งสหรัฐหรือว่า USTA กล่าวกับสำนักข่าว AP ว่าความนิยมอย่างล้นหลามของพิกเกิลบอลสร้างความกังวลว่าอาจมีแนวโน้มมาแทนที่กีฬาเทนนิส หนึ่งในสัญญาณคือผู้เล่นจำนวนมากต่างร้องขอที่จะใช้สนามเทนนิสเพื่อเล่นพิกเกิลบอลเขาบอกว่ามันเป็นการรณรงค์ที่ไม่มีอะไรแอบแฝงแต่ก็เหมือนเป็นการต่อต้านกีฬาเทนนิสเล็กน้อย ในขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลเทนนิสประเทศอื่นๆให้การยอมรับพิกเกิลบอลเพื่อใช้เป็นเกมทางเลือกโดยเชื่อว่าท้ายที่สุดเหล่าผู้เล่นจะพัฒนาไปสู่กีฬาเทนนิสตัวอย่างเช่นในการแข่งขัน French Open ในปีนี้สหพันธ์เทนนิสของฝรั่งเศสได้จัดให้มีสนามพิกเกิลบอลเพื่อเปิดโอกาสให้บรรดานักกีฬาชั้นนำและแฟนๆได้ทดลองเล่น แต่ทางด้าน USTA กลับใช้แนวทางที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในการแข่งขัน US Open ไม่มีสนามสาธิตการเล่นพิกเกิลบอลไม่มีการกล่าวถึงและไม่มีสัญญาที่กีฬาพิกเกิลบอลและเทนนิสจะมาประสานความร่วมมือกันในอนาคต กลยุทธ์ที่ USTA นำมาใช้รับมือกระแสความนิยมของพิกเกิลบอลคือส่งเสริมเกมเทนนิสที่เล่นง่ายขึ้นและเหมาะสำหรับคนทุกวัยใช้ชื่อว่า Red Ball Tennis โดยจะใช้ลูกบอลที่มีแรงบีบอัดต่ำและเล่นในสนามที่มีขนาดเล็ก ลูกบอลสีแดงเคยถูกใช้สำหรับเด็กเพื่อฝึกหัดเล่นเทนนิสแต่ตอนนี้ถูกนำมาใช้ในกลุ่มผู้ใหญ่ที่คาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ชื่นชอบกีฬาพิกเกิลบอล Red Ball Tennis ถูกแนะนำผ่านโครงการนำร่องจำนวน 400 โครงการทั่วสหรัฐโดยผู้เกี่ยวข้องชี้ว่าคอร์ตขนาดเล็กที่เหมาะกับการเริ่มเล่นเกมนี้มากที่สุดคือสนามพิกเกิลบอล โดยรวมทั่วสหรัฐมีสนามพิกเกิลบอลทั้งหมดมากกว่า 50,000 แห่งและยังมีการสร้างสนามใหม่อย่างต่อเนื่องรวมทั้งหลายแห่งถูกพัฒนาให้เป็นมากกว่าสนามกีฬาผู้คนจะได้เล่นพิกเกิลบอลพร้อมทั้งกินดื่มสังสรรค์อย่างสนุกสนาน จากการสำรวจของสมาคม SFIA พบว่าผู้ที่เล่นพิกเกิลบอลจำนวนมากกว่า 8 ครั้งขึ้นไปในช่วง 1 ปีมีจำนวนสูงถึง 4.8 ล้านคนส่วนกีฬาเทนนิสมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 10% ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาและภายในปี 2035 สมาคม USTA ตั้งเป้าที่จะเพิ่มจำนวนผู้เล่นเทนนิสจาก 23.8 ล้านคนให้เป็น 35 ล้านคนหรือคิดเป็น 1 ใน 10 ของชาวอเมริกันทั้งหมด ในทัศนะของไฮไลน์ประธาน USTA มองว่าการเปรียบเทียบเทนนิสกับพิกเกิลบอลทั้งในเชิงทักษะความละเอียดอ่อนและความเป็นกีฬาเป็นสิ่งที่นำมาวัดกันไม่ได้ท้ายที่สุดนะครับคนส่วนใหญ่จะเป็นผู้ตัดสินว่าเกมกีฬาใดถูกใจมากที่สุด ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหลเสียงมายังครับ
สวัสดีครับ
เรายังต่อสัญญาณกันอยู่นะคุณธีรรัตน์นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ
สง สวัสดีครับคุณธีรรัตน์สงสัยแอบไปเล่นพิกเกิลบอลอยู่นะฮะ
เหมือนที่เสียงแวบๆ
ก็ เรามาคุยกันก่อนก็ได้นะสำหรับกีฬาพิกเกิลบอล
จริงเราก็เล่นกันแต่ว่าเคยเล่นไหมคุณสมเคยเล่นไหม
ไม่เคยเคยเล่นแต่เทนนิสแต่ว่า
ใช่ไหม ที่
ยังไม่เคยไปเล่นพิกเกิลบอลแต่ว่าคุณนพรัตน์บอกว่าเมื่อกี้สอบถามมาบอกว่าเคยเล่นมาแล้ว
ใช่เคยโดนเพื่อนลากไปเล่นโดยไม่ตั้งใจฮะมันก็เป็นทักษะที่ผสมกันระหว่างปิงปองกับเทนนิส
อืม
ครึ่งสนามเทนนิสลูกแข็งเหมือนปิงปองไม้แข็งเหมือนปิงปองมาแค่ต้องกะน้ำหนักดีๆทักษะการเล่นดูเป็นก็เทนนิสผสมปิงปองจริงๆอะฮะ
อืม แต่ด้วยความที่สนามเนี่ยครึ่งหนึ่งของสนามเทนนิสใช่ไหมเล็กกว่าก็อาจจะทำให้ไม่ต้องวิ่งหนักมาก
อืม ก็ไม่แน่เพราะมันขึ้นอยู่กับคู่เล่นเราเล่นแบบไหนใช่ไหมเราจะโดนโยกหรือเราจะเป็นคน
อันนี้ อืม
แล้วก็ในช่วงสุดท้ายของรายการเราจะติดตามว่ามี
เก็บหน้าเน็ตอ้าว ฮัลโหล ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย
การจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่การท่องเที่ยวในช่วงปลายปีต่อต้นปีที่ไหนที่น่าสนใจที่พอจะเดินทางได้
ฮัลโหล สงสัยคุณธีรัตน์ไม่ได้ยินเราเนาะ คุณธีรัตน์ไม่ได้ยินเราเนาะ เสียงคุณธีรัตน์พูดอยู่
นะคะเมื่อวานนี้ดิฉันก็ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์
อืม
อืม
ก็ไม่เป็นไรฮะก็เอาไว้มีโอกาสต้องไปเล่นกันถ้าอากาศดีๆเพราะว่าอากาศใน DC ช่วงคืออเมริกามันก็เริ่มเย็นขึ้นนะฮะอากาศกีฬานี้มันเล่น indoor ได้ถ้าเป็นสนามเทนนิสในร่มแต่แถวบ้านผมไม่ค่อยมีอ่ะแถวบ้านคุณทรงพจน์มีมั้งรู้สึกเขาแถวแมริแลนด์จะมีเนาะ
อืม อืม
ว่างแถวอากาศเล่นนะเขาบอกว่า
น่าสนใจแล้วก็แต่ว่า
Google เอาพิกเกิลบอล